ASML ผู้ให้กำเนิดชิปทั่วโลก วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธแล้วก็คุณพีพีรณัฐนะครับ ก็เราจะมาลุยกันสำหรับบริษัท ASML ที่ต้องบอกว่าเขาเป็นเหมือนกระดูกสันหลังแห่งวงการชิปเลยจริงๆนะครับอ่ะคุณพีช่วยเล่าหน่อยแล้วกันนะครับว่าบริษัท ASML เนี่ยนะครับเขามี background เป็นยังไง เป็นบริษัทสัญชาติอะไรนะครับ แล้วก็อ่าเริ่มธุรกิจจากอะไรนะครับ แล้วทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นกระดูกสันหลังของวงการชิปครับ
คือ ASML อ่ะเป็นบริษัทสัญชาติเนเธอร์แลนด์ คือเขาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้วก็เป็นการ spin off มาจากบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่มากในในเวลานั้นก็คือบริษัทฟิลิป
อืม
เออซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่ถูกไหม
อืม ฟิลิปแบบเอ๊ะเครื่องใช้ไฟฟ้าอ๋อ
เครื่องใช้ไฟฟ้าเออ เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิปก็ปัจจุบันก็ยังอยู่
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็เป็นบริษัท
อ่า
ASML เนี่ยก็คือ spin off ออกมาจากฟิลิปอีกทีหนึ่ง
อืม อ
เออก็ก่อตั้งโดยเอ่อวิศวกร
ืม ครับ
เอ่อนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นเนี่ยแรกๆก็เหมือนว่าทำอยู่ในแบบโรงงานเก่าๆด้วย
โอ้โห
เออ แล้วก็ใช้เวลาวิจัยกันโอ้โหหลายสิบปีอะกว่าจะมี product ออกมาได้
ครับแล้วสรุป product เขาคืออะไรครับยังไงครับ
ก็คือต้องบอกว่าเอ่อทุกวันนี้เนี่ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ทุกวันน่ะ
ครับ
เอ่อเราจะมีในเรื่องของตัวชิปเซมิคอนดักเตอร์เป็นส่วนประกอบทั้งหมดอยู่แล้ว
อ
ไม่ว่าจะเป็นืพัดลมเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้า
ม
เครื่องปิ้งขนมปัง
โอ้
ทีวี สมาร์ทโฟน พวกนี้มีชิปเป็นส่วนประกอบทั้งนั้น
อืม
ซึ่งชิปเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆ
ครับ
มันจะต้องมีเครื่องจักรพิเศษที่เอาไว้ใช้ผลิตชิปอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ
เอ่อซึ่ง ASML เนี่ยแหละเป็นคนที่ทำเอ่อตัวชิปเอ้ยตัวเครื่องจักร
เออ เครื่องจักรผลิตชิป
เอ่อที่เอาไว้ใช้ผลิตชิป
อ่า
อีกทีหนึ่ง เออซึ่งถ้าถ้าแบ่งในในภาพของ supply chain ให้ดูง่ายๆเนี่ย
ครับ
เออเราจะคุ้นเคยกับบริษัทอย่าง ที เอส เอ็ม ซี
อ่า
ใช่ไหม ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยอันนี้เป็นคนรับจ้างผลิตชิป
อื
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ม
foundry
อืมก็คืออ่าอ่าคนรับจ้างผลิตชิปเนี่ยก็ต้องไปซื้อเครื่องจักรจากไอ้นี่ป่ะ ASML ใช่ไหมฮะ
เออ ใช่ ก็คือถ้าจะเอาจะรับจ้างให้คนอื่นอ่ะ ก็ต้องมีเครื่องก่อนถูกไหม
ครับ อ่า
ซึ่งเครื่องเนี่ยมันก็จะเอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องของ ASML
แล้ว NVIDIA เนี่ยมันมันเกี่ยวกับยังไงครับกับกับสมการนี้ยังไงฮะ
NVIDIA เนี่ยเป็นคนออกแบบ
เป็นออกแบบ
คือถ้าแบ่งเป็นสาม chain อันนี้ง่ายๆเลยก็คืออุปกรณ์เครื่องจักรเนี่ย
ครับ อืม
ASML แล้วก็อันที่สองตรงกลางเนี่ยก็เป็น
อืม
Foundry ผู้รับจ้างผลิตชิปที
อืม
เอส เอ็ม ซี
อืม
NVIDIA เนี่ยก็จะอยู่ปลายๆหน่อย
อืม
ก็จะเป็นคนที่ออกแบบ
อ
คือดีไซน์อย่างเดียวเลืยว่าชิปเอ้ยควรมีลวดลายอย่างนี้ควรวางสถาปัตยกรรมอย่างนี้อะไรเงี้ย
ม
แล้วก็ให้ ที เอส เอ็ม ซี ผลิต
อ๋อเหมือนเหมือนผู้ที่แบบวางแบบถูกไหม
เออ วางแบบ
ซึ่งวางแบบนี้
สถาปนิกไหม
เออเหมือนสถาปนิกเวลาสร้างบ้านถูกไหม
เออ ใช่
อ่ามีออกแบบให้แต่ว่า
ออกแบบให้
อ่าเขาเรียกว่าวิสเขาเรียกว่าคนที่ก่อสร้างจริงๆเนี่ย
ก่อสร้าง
สร้างจริงๆก็จะเป็น ที เอส เอ็ม ซี
อ่าผู้รับเหมา
แต่ผู้รับเหมา
เออ
ถูกไหมแล้วก็คนที่ขายอุปกรณ์
อุปกรณ์เนี่ย
ให้ผู้รับเหมาก็คือ
เออขายแบบ เครนขายแบบ
เออ
เครื่องเจาะอะไรอย่างงี้ฮะเออ
ครับ ก็คือ ASML
ASML เออ
โอ้นี่เขาเรียกว่าเป็น father of chip เลยนะเนี่ย
เพราะว่าเหมือน
มาตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะ
คือมันอารมณ์แบบเหมือนอยู่บนห่วงโซ่อาหารของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์คือ
เออ
NVIDIA Apple อะไรพวกนี้ออกแบบใช่ไหม
ครับ
ไปให้ ที เอส เอ็ม ซี ผลิตแต่ว่า ที เอส เอ็มซี
อืม
เนี่ยต้องวิ่งเข้าหา ASML อีกทีหนึ่ง
ต้องง้อเลยเหรอ
เออต้องงอ
ต้องง้อนะเนี่ยเขางอนนี่เขาไม่ขายให้ใครนี่โลกนี้จบเลยนะ
นั่นสิ โลกจบเลยเออถ้าถ้าไม่มีเครื่อง
เออ
ASML อ่ะ
ไหนลองจินตนาการไหมคุณพีอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าบริษัท ASML เนี่ยอยู่เขาหายไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับลอง
โอ้ได้หายไปเลยเหรอ
เออถ้ามันหายไปเลยลองคิดเล่น
คิดเล่นๆก็คงว่าเราก็คงไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ใช้อ่ะ
ๆอุ้ยทุกอย่างเลยนะ
<laughs> ใช่ไหม ทุกอย่างเพราะอย่างที่บอกไปเนี่ยก็คือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเนี่ย
อืม ครับ
มันมีชิปเป็นส่วนประกอบทั้งนั้น
อื
เออ
ม ว้าวแล้วอย่างเงี้ยครับอยากรู้ว่าเอ้ย บริษัทที่ทำเครื่องจักรผลิตชิปแบบเนี้ยครับมันมีบริษัทอื่นบ้างไหมหรือว่า ASML มันคือคนเดียวที่ทำได้ครับ
จริงๆมีมีบริษัทอื่นก็คือเออเป็น ตัว Nikon Canon
เอ้า
บริษัทญี่ปุ่น
กล้องมะเนี่ย
เอ้ยจริงๆเขามีเขามีเครื่องจริงๆเครื่องเนี้ย
กล้องถ่ายรูปใช่ไหม อืม
เขาเรียกว่าเป็นชื่อเครื่องว่า lithography
อ่าลิโทกราฟี
เออ lithography อันเนี้ยเป็นเครื่องที่เอาไว้วาดลวดลายบนชิปตามที่คนเขาแบบออกแบบมา
อืม
แต่ต้องบอกว่าคือชิปอ่ะมันจะมีกฎอยู่กฎหนึ่ง
ครับ
น่าจะเป็นชื่อว่า Moore's Law ใช่ไหม
Moore's Law
เออที่ว่าชิปยิ่งเล็ก
เออ
ยิ่งมีประสิทธิภาพดีขึ้นยิ่งประหยัดพลังงานมากขึ้น
โอ้ยคุณพีผมเริ่มตามไม่ทันละเริ่มยากละ
อันนี้เป็น <laughs> เริ่ม ยากแล้ว
Moore's Law นี่ผมฟิสิกส์ผมก็ตกนะ
ลอง ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามา
<laughs> เอา
แนะนำกันได้
เอาง่ายๆ Moore's Law นี่มันคือเหมือนชิปมันจะเล็กลงเรื่อยๆเหรอครับ
ใช่เขาบอกว่าชิปจะเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็จะมีประสิทธิภาพดีขึ้น
อืมทำไมทำไมชิปเล็กลงแล้วถึงประสิทธิภาพมันดีขึ้นครับคุณพีขยายความนิดนึง
เออ โอ้นี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้ <laughs> มันเป็นกฎของเขาใช่ไหมคุณเอิร์ธพอรู้ไหม
หรือว่าเพราะว่าพอมันเล็กเนี่ยมันทำให้เขาเรียกว่ามันกินกินไฟน้อยลงป่ะ
เขาเรียก เออเขาเขามีคำว่าแบบ energy density อะไรสักอย่างอ่ะ
อ่าเข้าใจ
เออมันเป็นศัพท์เทคนิคที่ก็อธิบายยากอยู่
อ่าก็คือความหนาแน่นมันมากขึ้นทำให้มันสามารถส่งต่อข้อมูลหรือว่าไฟฟ้าเนี่ยได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยป่ะ
เออ เอออะไรอย่างนั้น ใช่ใช่ใช่
อ่า โอเค
เออ
ได้ครับ
ก็เนี่ยมันมีกฎนี้อยู่
อืม
ซึ่งความยากก็คือว่าชิปเอ่อไอ้พวกนี้ที่เราคุยกันน่ะมันเล็กในระดับแบบนาโนเมตร
ครับ วินาโนเมตรนี่มันขนาดไหนครับคุณพี
ก็คือแบบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
หมายถึงว่าต้องใช้แว่นขยายอะไรเงี้ยเหรอ
ก็น่าจะไม่เห็นนะเพราะว่า
<laughs> นาโนเมตรนี่มันเท่ากับเส้นผมปะเส้นผมนี่ประมาณ
เล็กกว่าเส้นผมหลายหลายพันหลายหมื่นเท่าอีก
โอ้โหนี่มันแบคทีเรียจุลินทรีย์
เออ อาจจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูแล้ว
<laughs> อาโอเค
เอ่อมันเล็กมันเล็กมากๆเล็กกว่าเม็ดทรายเล็กกว่าเส้นผมเออ
โอ้ นี่ไม่อยากจะนึกสภาพเครื่องเลยนะที่มันผลิตของที่เล็กขนาดนั้นได้เนี่ยเครื่องมันต้องเจ๋งแค่ไหนครับคุณพี่
ใช่เครื่องมันต้องเจ๋งมากคือเครื่องของ ASML เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแบบ สุดยอดนวัตกรรมของมนุษยชาติเลยนะ
โอ้โหใช้คำนี้เลยหรือ
เออจริงๆ
อันนี้อันนี้ overclaim
จริงๆ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเขาใช้เวลาพัฒนากว่า
อืม
ยี่สิบ ปี
อื
กว่าที่จะสามารถ
ม
commercial ได้ ไอ้เครื่อง
พัฒนาเครื่องเนี่ยนะ
เครื่องเครื่อง อี ยู วี ของ ASML อ่ะ มันมีรุ่นหนึ่งที่ว่า
อี ยู วี
เออ Extreme Ultraviolet
โหเริ่มเริ่มยากแล้วเริ่มยาก
อันนี้เป็น <laughs> เป็นเครื่องเป็นเครื่องที่ ASML ทำได้คนเดียวในโลก
<laughs> หุยเดี๋ยวนะคุณพี่ผมตามไม่ค่อยทัน อี ยู วี นี่มันคือยังไงนะครับมันคือทำอะไรยังไงนะ
คือต้องบอกว่าเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในยุคแรกๆมันเกิดมาจาก
อืม
Deep Ultraviolet
อ่าคือดี
ดี ยูวี
ยูวี
อันเนี้ยฝั่งญี่ปุ่นน่าจะทำได้ก่อนคือ Nikon Canon
อ่า
คือถ้าย้อนไปสักช่วงปีก่อน สองพัน น่ะ
ครับ
คือบริษัทญี่ปุ่น Nikon Canon เนี่ยน่าจะครอง
อืม
Market Share ในตลาด Lithography แบบ เยอะมาก
อืมซึ่งเป็นแบบ ดี ยู วี ถูกไหม
ใช่แบบ ดี ยู วี
ซึ่งซึ่งเอาง่ายๆคือ ดี ยู วี มันคือแบบตัวรุ่นที่มันแบบด้อยกว่า อี ยู วีไว้ผลิตชิปที่มันแบบ
อืม ใช่อาจจะไม่ได้เล็กลงมาไปแบบ เจ็ด นาโนเมตร อะไรอย่างเงี้ย
อ่ามากกว่าเจ็ดนาโนเมตรเป็นดี
เออ
ยู วี ประมาณนั้น
เออ
อ่าโอเค
ใช่
แล้วพอเป็น อี ยู วี นี่ยังไงครับคุณพี
ก็คือว่า คือ ASML ก็รู้แหละว่าโหสมัยก่อนอะ
อืม
บริษัทญี่ปุ่นเขาแบบครองแชมป์สู้ยาก
ครับ
ASML ก็เลยเดิมพันเกมระยะยาว
อืม
ซุ่มพัฒนาเทคโนโลยี อี ยู วี ที่เล่าไป
ของใหม่เลยนะ
ของใหม่เลยว่าเป็นอีกขั้นหนึ่งที่สามารถผลิตชิปได้เล็กกว่า
ของใหม่เลย
เจ็ด นาโนเมตรลงไปอีก
ว้าวคือซึ่งตอนนั้นคือไม่มีใครทำได้เลยนะ
ไม่มีใครทำได้
มีแค่ ASML เจ้าเดียว
ใช่
อ่าครับ
เออ แล้วก็สุดท้ายเขาก็เดิมพันสำเร็จ ก็จนเป็น
อือฮึ
ASML จนถึงทุกวันนี้
อ
ก็เออสามารถทำเครื่อง
ื ม
อี ยู วี ได้คนเดียวในโลก แล้วก็เออมันเป็นเครื่องที่แบบมีความซับซ้อนมากๆคือชิ้นส่วนในเครื่องเนี่ยมันมีเป็นแสนชิ้น
อืม ครับ
กว่าจะประกอบเนี่ยต้องให้คนของ ASML เนี่ยไปประจำอยู่ที่บริษัทของลูกค้าเป็นแบบ หลายเดือนอะ
เฮ้ย
ไปนั่งประกอบ
ไปตั้งแคมป์อย่างนี้เลยเหรอ
เออ ใช่
<laughs> อ่าฮะ
คือเป็นเดือนเป็นปีอะกว่าจะประกอบเสร็จเพราะเครื่องเขาใหญ่มาก
โอ
เครื่องเขาให้ญ่มาก แล้วก็เอออย่างเช่นแบบเวลายิงเลเซอร์อะ
ครับ
มันต้องวาดเหมือนเป็นการแบบวาดลวดลายบนเม็ดทรายอ่ะหนึ่งเม็ดอ่ะ
วาด
สมมุติเราจิ้มเม็ดทราย
อ่าฮะ
เล็กๆขึ้นมายังยังยากเลยใช่ไหมแต่ว่ามันเอาแบบ
เออ ใช่ฮะ
เลเซอร์ยิงลงไปเพื่อวาดลวดลายบนนั้นอีกที
อ๋อผมเข้าใจแล้วมันเลยตั้งชื่อว่า Extreme Ultra Violet ถูกไหมเพราะมันใช้แสงไอ
ใช่
Ultra Violet นี่ไหมถูกไหมในการยิงวาดลวดลาย
ใช่ ใช่ แล้วต้องอยู่ในภาวะสุญญากาศ กระจกต้องแบบเรียบมาก
โอ้โห
แบบระดับอะตอมเลย คือห้ามมีฝุ่นแม้แต่ติดเดียวเข้าไปในการกระบวนการผลิตไม่นั้นพังเลย
อืมคุณพีนี่ข้อมูลแน่นนะครับนี่คุณไปอยู่ในรายการผลิตหรือเปล่าครับเนี่ย
อยากไปดูเหมือนกันนะเนี่ย อยากเข้าไปดูว่าเฮ้ยเครื่องมันหน้าตาของจริงเป็นไง
โอ้โห
แต่ไม่มีโอกาสสักที
ข้อมูลนี่ insight กับเห็นด้วยตานะครับเนี่ย
เออ
สุดยอดจริงๆแล้วผมอยากรู้คุณพีทีเนี้ย อยากรู้ว่าเอ้ยเอ่อการผลิตชิปเนี่ยมันดูซับซ้อนมากถูกไหมแล้วอย่างเงี้ยไอ้เครื่องเนี่ยเครื่องจักรเนี่ยนะครับคนบริษัทไหนบ้างเนี่ยที่สั่งตัวไอ้เครื่อง อี ยู วี พวกเนี้ยไปใช้งานนะครับแล้วรวมถึงว่าอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย end product ไอ้การผลิตชิปเนี้ยชิปตรงเนี้ยมันเป็นอยู่ตรงไหนของของของ product ที่เราใช้งานนี้ครับลองลองพูดเข้าใจให้เข้าใจสั้นๆได้ไหมฮะ
ก็ลูกค้าหลักๆของ T เอ่อ ASML ก็แน่นอนก็คือต้องเป็นคนผลิตชิปที่เราคุยกันไปใช่ไหม
ครับ อืม
ก็จะมีอะไรอ่ะ ที เอส เอ็ม ซี
อืม
เอ่อ Intel
อืม
เออพวกนี้น่าจะเป็นลูกค้าหลักๆของ
อ่า
ASML ที่ซื้อเครื่องแบบหลายพันหลายหมื่นล้านไปเออ
โอ้
แล้วก็เขาก็เอาไปผลิตชิปให้กับคนออกแบบอีกทีหนึ่งก็เอ่อ end user เนี่ยก็คงเป็นพวก Nvidia
อ่า
Apple อะไรพวกเนี้ย
พูดง่ายๆคือสมาร์ทโฟน iPhone ชิปก็คือมาจาก ASML หมดเลยถูกไหม
ใช่
อ๋อ
ใช่
ครับแต่อย่างนี้เมื่อกี้ผมจับได้ว่าคุณพีบอกว่าเราว่าเอ้ยห่วงโซ่เนี่ยมันจะมี foundry ถูกไหมซึ่ง foundry ผมก็ที่ผมรู้จักนะมันมีไม่ไม่กี่บริษัทเองป่ะมี ที เอส เอ็ม ซี มีเอ่อ Intel ใช่ไหมแล้วก็มีพวก Samsung ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าลูกค้าของ
อืม
ASML เนี่ยมันมีแค่สามเจ้านี้เป็นหลักๆเลยถูกไหม
หลักๆใช่
แสดงว่ามันก็น่าจะมีความเสี่ยงเรื่องของลูกค้ากระจุกตัวหรือเปล่า สมมติว่าสักบริษัทมันล้มหายตายจากไปเนี่ยก็น่าจะกระทบต่อยอดขาย ASML นี้ยังไงครับ
ก็คงมีแหละ ก็คือต้องบอกว่า คือด้วยความที่เครื่องมันแพงแพงมากๆไอ้พวกเนี้ยมันคงไม่สั่งกันบ่อยๆทุกไตรมาสหรอก
อืม อ่า
ถูกไหมมันก็จะขึ้นอยู่กับว่า demand ปลายทางว่าเอ่อ end user คือต้องการใช้งานมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆ
ครับ อืม
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็อยู่กันในช่วงของ AI Super Cycle
อืม
ถูกไหม demand มันก็เลยเยอะ
อืม
เออ เออทีนี้เนี่ยถ้ากลับมาที่ตัว ASML เนี่ยความเสี่ยงกระจุกตัวถามว่าสูงไหมก็คงสูงแหละ เพราะมันก็พึ่งอยู่ สาม บริษัทที่เล่าไปอะเนาะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเอ้ย demand ปลายทางเนี่ยมันเกิดชะลอตัวขึ้นมา มันก็จะส่งผลกระทบมาเป็นทอดๆถึง ASML นั่นแหละ
อืมคือแน่นอนว่าเอ่อความเสี่ยงเรื่องกระจุกตัวเนี่ยมีอยู่จริงนะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่พีย้ำเลยก็คือเรื่องของตัว
อืม ใช่
demand อันเนี้ยก็มีอยู่จริงเหมือนกันอย่างที่เราเห็นก็คือ AI demand เนี่ยสูงจริงซึ่งต้องใช้ตัวเครื่องผลิตชิปจาก
อืม
ASML นี่แหละในการผลิตเนาะนะครับก็เอ่อแต่ผมก็เหมือนเห็นข่าวด้วยคุณพีผมเห็นเห็นความเสี่ยงนะก็คือเหมือนตอนเนี้ยมันมีพวกข่าวเกี่ยวกับจีนที่พยายามบอกว่าเอ่อเอ้ยไม่ใช่สิต้องบอกว่าฝั่งยุโรปไหม นะครับที่เขาพยายามแบนการส่งเครื่องของ ASML เนี่ยไปยังจีนถูกไหมครับมันมีข่าวประมาณนี้อยู่เรื่องของ geopolitics เนี่ยอยากรู้ว่าประเด็นเนี้ยมันจะเข้ามามีความเสี่ยงต่อภาพรวมธุรกิจของ ASML เนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่ามี เพราะว่า ASML อ่ะ ที่บอกไปคือมันเป็นนวัตกรรมของมนุษยชาติ
อ่าใช้คำนี้เลย
แล้วมันครอบครองโดยฝั่งตะวันตก
อืม
ยุโรปถูกไหม
ครับ
ซึ่งก็เป็นพันธมิตรกับทางฝั่งอเมริกาอยู่แล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะ
<laughs> เออ
เออ
เหมือนเขาก็ตีกันไปทั่ว
สมัยก่อนอ่ะ แน่นแฟ้นกันอ่า
<laughs> เออเออเข้าใจ
เอ่อ พอเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
การที่จะให้เทคโนโลยีระดับเนี้ยตกไปอยู่ในฝั่งตรงข้าม
อืม
ซึ่งคือฝั่งจีนถูกไหม
ครับ
อเมริกาก็คงไม่ยอมเท่าไหร่หรอก
อืม
เออเพราะว่าบริษัทอย่าง เอ่อ Intel หรืออะไรพวกนี้เป็นบริษัทอเมริกันน่ะ
ครับ
เขาก็มีการให้เงินสนับสนุน ASML มาตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทแรกๆอยู่แล้ว
ว้าว
ให้เงินทุนอะไรพวกในการเอาไปวิจัยอะไรพวกเนี้ย
คือมีคนหนุนตลอดนะ
เออ มีคนหนุนตลอดให้มันทำได้สำเร็จสักทีไอ้เครื่อง
จากฝั่งตะวันตก ครับ
อี ยู วี เนี่ย
อืม
สุดท้ายก็ทำสำเร็จ
ครับ
ทีนี้เนี่ย เอ่อ ถ้ามันตกไปอยู่ในมือของฝั่งตรงข้าม
อืม
เขาก็อาจจะมีเทคโนโลยีที่ตามทัน
อืม
ถูกไหมอันนี้มันเป็นในเรื่องของการเมืองสูงมากๆ
ครับ
เอ่อ ซึ่งสิ่งที่ ASML เผชิญเนี่ยก็คือว่าเขาถูก เอ่อ กีดกันในเรื่องของการส่งเครื่องชิป อี ยู วี เนี่ย เครื่องผลิตชิป อี ยู เครื่องผลิต อี ยู วี เนี่ย ไปยังฝั่งจีน
ครับ
มาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แล้ว คือ
คือกีดกันมานานละ อี ยูวี
ใช่คือเครื่อง อี ยู วี เนี่ยห้ามส่งไปเลย
คือศูนย์เครื่องอยู่ในจีนเนี่ยศูนย์เครื่อง
ใช่ แต่ว่าเครื่องที่ประเภทรองลงมาอย่าง
อืม
ดี ยู วี
ครับ
เอ่อ ส่งไปได้
อ่า
บางรุ่น อืม
ซึ่งซึ่งไอ้ ดี ยู วี นี่มันเป็นผลิตชิปแบบเขาเรียกว่าขนาดที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยถูกไหมครับ
ใช่
ซึ่งไม่ได้อาจจะไม่ได้อยู่ในชิ้นส่วนสำคัญ
อืม
พวก Data Center อะไรอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมมันอาจจะเป็นชิ้นส่วนที่
ใช่ อาจจะเป็นชิป memory ใช่ไหมเออชิปหน่วยความจำอะไรพวกนั้น
อ่า
แต่ว่าความเสี่ยงก็คือว่า
อ่า
เอ่อ ถ้าวันใดวันหนึ่งความสัมพันธ์มันแย่ลงไปอีก เขาอาจจะแบนทั้งหมด
ครับ อืม
แบนแบบโอ้โหทั้ง ดี ยู วี ด้วย ครอบคลุมไอ้ประเภทนี้ด้วยเนี่ย นี่แย่เลย เพราะว่ารายได้ใน
อืม
ฝั่งตลาดจีนเนี่ย
ครับ
ก็โหเฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณสักหนึ่งในสามของรายได้ ASML ทั้งหมดเลยนะ
โอ้ก็หายไปเยอะเหมือนกันนะถ้าโดนแบนทีเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตา
ใช่ ใช่ ครับ
นะครับอันนี้คำถามคำถามสุดท้ายครับคุณพีอยากจะถามมุมมองคุณพีแล้วกันนะครับโดย ฐานะที่คุณพีเนี่ยก็ชอบชื่นชอบเนาะในหุ้นธีมเกี่ยวกับเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์เรื่องของชิปเนี่ยอย่าง ASML เนี่ยคุณพีแบบชอบมากแค่ไหนครับแล้วก็มองว่าในระยะข้างหน้าเนี่ย outlook เขาเนี่ยมันมีทิศทางที่จะไปได้ดีกว่านี้ได้อีกไหมหรือว่าจะโตได้อีกกว่านี้อีกไหมครับ
ก็ชอบ ASML ไหมชอบนะ เพราะว่าเออเป็นบริษัทที่มี
อืม
moat มีป้อมปราการอ่ะค่อนข้างหนามาก
ครับ
แล้ว moat ที่เขามีคือเทคโนโลยี moat
อ่า
ก็คือมีนวัตกรรมที่คนอื่นไม่สามารถตามทัน
ครับ อืม
ณ ปัจจุบันนะ ณ ปัจจุบันมันอาจจะมีข่าวที่ว่าเฮ้ยข่าวลือว่าบริษัทจีนทำเครื่อง อี ยู วี สำเร็จ
ครับ
แต่ผมว่าโหคงยากอะ
อืม
อย่าง ASML เองเนี่ยเป็นการรวมแบบสุดยอดนักวิทยาศาสตร์แล้วนะ ใช้เวลา ยี่สิบ ปีอะ
คือซึ่งจีนที่ทำได้นี่คือเขาไปแกะเครื่องลอกปะเนี่ย
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ใช่เขาแกะเครื่อง อี ยู วี รุ่นเก่าของ ASML อ่ะ
<laughs> ครับ
เอามา เอามา copy เอามาพยายามเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ย ตามข่าวนะตามข่าวที่เราเห็น
อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสมมุติจีนทำได้ แต่มันก็เป็นการ copy จากรุ่นเก่าไง
ครับ
เอ่อทำได้ในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า แต่ว่าณจุดนั้นเนี่ย ASML ก็ไปรุ่นไปไกลแล้ว
โอ้โห คงไป
ถูกไหม
super อี ยู วี อะไรแล้ว
ซูเปอร์
<laughs> ถูกไหมฮะ
เออ
ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห อี ยู วี นี่มันก็เป็นเทคโนโลยีที่ผมเคยอ่านนะเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่นำล้ำหน้าคู่แข่งเนี่ยหลายสิบปีนะคุณพี
ใช่
ใช่ไหมครับก็อ่ะโดยภาพรวมคุณพีก็มองว่า ASML เนี่ยยังไปได้ต่อนะครับ Outlook ก็ยังดูสดใสเกาะกับเทรนด์ AI Super Cycle นะครับก็วันนี้ก็เราสองคนก็มีมาฝากกันประมาณนี้นะครับก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับหุ้น ASML เนี่ยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปตอบให้ทุกคำคำถามเลยนะครับก็วันนี้เราสองคนนะครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ